ตลกรุ่นใหญ่ยอมรับอดีตแสนเจ้าชู้ ครอบครัวเคยเกือบพังเพราะเหล้า นักแสดงตลกดังกล้วยเชิญยิ้มที่ล่าสุดควงภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก อีทธัญพัฒน์มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมและเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมของหัวใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต พร้อมเปิดครอบครัวเคยเกือบพังเพราะเหล้าเจ้าชู้ยอมรับได้แต่เรื่องราวนี่รับไม่ไหว อีทธัญพัฒน์รับไม่ไหวคือหนึ่งเราห่วงเรื่องการขับรถห่วงสุขภาพก็คือมีบ่อยๆครั้งที่ว่า เวลาเมาแล้วขับรถไปเฉียวนู่นเฉียวนี่แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องค่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมาเสร็จปุ๊บก็ไปโรงลิเกน้องชายเวลาเมาแล้วใจดีเพราะเขาเคยอยู่โรงลิเกเคยลำบากถอดสร้อยให้เขา ถอดนาฬิกากล้วยเชิญยิ้มถุงเท้ายังให้เลยอีทธัญพัฒน์แล้วทีนี้น้องชายเขาก็โทรมาอีทมานี่นะ กล้วยอยู่นี่มันเมาอยู่อะไรอย่างนี้เราก็ต้องเหมาแท็กซี่ไปหาเขาที่โรงลิเก เพราะเราขับรถไม่เป็นตอนนั้นก็เหมาแท็กซี่ไปแล้วก็ไปหาเขาที่โรงลิเกตอนที่ไปหาเขาก็ตามเอาของคืนหมดเลยบอกว่าใครที่เอาของนากล้วย ไปให้เอามาคืนแต่น้องๆเขาก็ไม่เอาหรอกเขาก็เหมือนรับไว้ กล้วยเชิญยิ้มคือที่ผมทำอย่างนั้นเพราะว่าผมสงสารเนอะผมเคยลำบากจากตรงนั้นมาก่อน แล้วพอเห็นน้องรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยมันมาจากใจจริงๆตอนนั้นอยากให้เขาจริงๆแต่ตอนเช้าก็เสียดายหน่อยๆเหมือนกันยิ้มอีทธัญพัฒน์แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็เหมือนเมาอย่างนี้ค่ะผู้จัดการพี่โน้ตชวนไปพัทยา แล้วก็ไปแบบเมาๆพอตื่นมาอ้าวนี่มันมาที่ไหนเนี่ยกลับเข้าบ้านมาก็หาวิธีไหนเข้าบ้านเตะหมาค่ะ เตะหมาโชว์เรากล้วยเชิญยิ้มก็ตัดไม้ข่มนามไว้ก่อนเราคิดไปเองปรากฏว่าขึ้นหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกแต่ที่เราเตะหมาไม่ได้เตะแรงนะครับแค่แตะแตะ อีทธัญพัฒน์คือตลกอย่างไรก็ช่างก็จะกลับบ้านตี 3ตี 4อันนี้กลับมาทีเที่ยงวันกล้วยเชิญยิ้มเรื่องผิดเวลาเขายอมไม่ได้จริงๆแล้วเขาจะหงุดหงิดถามซอกแซก ไปตรงโน้นหรือเปล่าไปตรงนี้หรือเปล่าเอาจริงๆตอนนั้นก็โกรธโกรธเพราะห่วงความปลอดภัยหรือโกรธเพราะหึงว่าไปนอนกับใครหรือเปล่า อีทธัญพัฒน์ไม่ใช่ค่ะห่วงเรื่องการขับรถแล้วไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวแล้วก็เมาด้วย กล้วยเชิญยิ้มเขาคิดว่าเราไปมุดท้าย10 ล้อไหน แต่ตอนนั้นไม่มีกฎหมายเมาแล้วขับสมัยที่ผมเล่นคาเฟ่แต่ตอนนี้มีกฎหมายเมาแล้วขับ ผมว่าดีนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆกล้วยเชิญยิ้มเกิดจริงๆครับเหมือนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางเลี้ยวเข้าไปบ้าน ที่นี้ผมกำลังจะตีเลนขวานะครับแล้วก็มีรถตรงเข้ามาเราไปตัดหน้าเขา ดีที่เขาหลบทันแล้วเขาก็เข้าข้างรถอีทธัญพัฒน์ลูกชายนอนอยู่ตัวยังเล็กไงคะนอนอยู่ข้างหลังดีที่ไม่ชนมาเต็มๆกล้วยเชิญยิ้มตอนนั้นผมใจหายมากเลยดีนะแค่เบียดเบียด อันนี้เป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้แล้วทำอย่างไรอีทธัญพัฒน์ก็กลับบ้านเราก็โมโห โมหวาพูดแล้วไม่ค่อยฟังเรื่องกินเหล้าเราก็เหมือนเอาหัวเราโขกข้างฝา